มันฝรั่ง
<laughs> ฝรั่งชอบ like darling กิน บ่คือนะ ถ้าเราบ่สบายดีนี่ร่าง มื้อนี้จะทำเป็นเมนูผัด กุ้งผัดเนยกระเทียมนะคะกุ้งแล้วก็เนยเนาะ <laughs> กุ้งแล้วก็เนย <laughs> กุ้งแล้วก็กระเทียมโอ้ยนี่ไอซีลงปลูกดีกว่า เดี๋ยวเอาไปปลูกกันเนี่ย กินบ่ทานมันก็งอกเนาะไพซิว่าจังใดก็ยากแบบนี้นะ เออ แต่ว่าไอก็จะถ่ายลงทุกวันทุกวันแหละเพราะว่าไอก็เบิ่งอาการของเราคือกันว่าเป็นแนวใดแบบนี้นะ คนที่เข้าใจก็ขอบคุณมากๆเนาะส่วนมากเพิ่นก็ให้กำลังใจอ้ายแหละพี่น้องจ้ะเอาหัวออกเอาหางออกนะคะก็อยากกินหัวหางบ่เป็น อันนี้ก็นานๆทีนะคะ กุ้ง อาทิตย์2อาทิตย์พุ่นละ2อาทิตย์ <laughs> กินน้ำไหมบัวโดโลไหมคะ
น้ำ
น้ำ
Yeah.
กินน้ำจ้ะ
Non, ça va.
โอเค มาจากซื้อของพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ้ง แบล็คเบอร์รี่เก็บมากินจนหมด พ่อใหญ่เหลือนิดเดียว เห็นเขากินอายก็มีความสุขพี่น้องเอ้ย ความสุขของเฮามันก็ส่ำนี้ล่ะ บ่มีหยังมากมายแล้วเนาะพี่น้อง เอสปีนี่มา ขนมอันนี้เด้อ คล้ายๆกับทองม้วน แต่ว่าบ่คล้ายแฮงดอก แต่ว่ามันสิมีความเป็นเนยมากกว่า แต่อร่อยนะ อย่างเด่นเลย อันนี้เป็นสาลี่จ้ะ เดี๋ยวค่อย น้ำตาล อ้าว พ่อใหญ่เอ้ย มันคือ อันนี้เป็นหลังจากกินข้าวของพ่อใหญ่ เดเซิร์ต มันก็กิจวัตรประจำวันนะแม่พี่น้อง มันก็สิมีหยังซ้ำๆ เพียงแค่ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังที่แบบคือเก่า แต่ว่ามันก็คล้ายๆกันในแต่ละวันเนาะ ก็ขอโทษสำหรับคนบ่มัก Head and Shoulder ของอาย ใส่ปานนี้ก็ยังรังแคเต็มอยู่ แยมพ่อใหญ่ ผักพ่อใหญ่ ผักในกระป๋อง เชอร์รี่ของอาย มันฝรั่ง เปิด ซอส ซอสบาซิลิก 31 ยูโรคูณ 36 37 ไป อายสิคูณ 40 เลยมันสิง่าย ก็ประมาณเกือบพันนิดๆ ประมาณนี้เนาะ ส่ำนี้แหละ พันนิดๆ แพงพี่น้อง คู่มื้อนี้หยังก็แพงแพง อัปเดตติ้งจ้า <laughs> เออ ฟินิชแล้วนั่นไง นวดบ่เป็นนะจ๊ะอาย มัสซาจบ่เป็น โอเคเนาะ เดี๋ยวอายขออนุญาตไปทำกับข้าวให้พ่อใหญ่ก่อนนะคะ พ่อใหญ่มักกินมันฝรั่ง แต่รอบนี้ไปซื้อเอากับกุ้งจ้ะ กินข้าว Manger ค่ะ
Ça sent bon.
โอเค มา Regardez.
Smell good. Potatoes and corn. My God, beautiful potatoes. Oil? Hot oil?
No, the oil, the baby oil.
Oh.
Because I
Very delicious, huh?
C'est vrai?
Much better than any restaurant. C'est bon les cerises?
Oui, c'est beau.
C'est vrai?
Oui.
Pourquoi tu... Je pense que c'est pas les mêmes.
กิน กินจ้ะ กิน darling กิน แซ่บบ่
Excellent.
กินหลายๆ จะได้มีแฮง แซ่บบ่
Yep.
เจ็บตาพี่น้อง ใส่ออยในตาอาย Pardon?
Excellent.
Tu aimes ça?
Très très bon.
Debout, je pense, je voudrais faire les crevettes avec du riz et soudainement, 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 soudainement.
Soudainement.
Ouais, je pense, hier, toi aussi manger du riz. Fais toi à pomme de terre. C'est pas à des
Des pommes de terre.
Des pommes de terre.
Mais la sauce est excellente.
Et tu veux, c'est quoi dip? Dip.
Tremper.
Tremper avec le pain et c'est bon.
Pas besoin. Avec des pommes de terre, ça va très bien.
Pas besoin. อ้ายบอกกับพ่อใหญ่ ซอสพ่อใหญ่บอกว่ามันแซ่บเนาะ เพราะว่ามีคนหลายคนบอกว่า น้องอายช่วยแปลหน่อยเวลาเว้าแบบนี้ พ่อใหญ่ลาวบอกว่าซอสมันแซ่บ อ้ายก็เลยว่าถ้ากินกับขนมปังมันสิแซ่บ พ่อใหญ่บอกว่าเราบ่ต้องการ เพราะว่ากินกับแค่มันฝรั่งก็อร่อย ประมาณนี้
ฝรั่ง ฝรั่ง Is lucky ฝรั่ง
C'est ça, en Thaïlande s'appelle มันฝรั่ง Avant มันฝรั่ง มันฝรั่ง
มันฝรั่ง
Oui. เอ๊ะมันฝรั่ง
Ah.
So they call มันฝรั่ง ฝรั่ง มัน มัน มันเอฟ มันเอ อย่างว่าภาษาอังกฤษ potato c'est pas potato yeah potato yeah from Japan they call มันญี่ปุ่น ญี่ปุ่น Thailand call ญี่ปุ่น มันญี่ปุ่น from Thailand the sweet potato มันญี่ปุ่น C'est ça มันฝรั่ง ฝรั่ง eating C'est pas difficile นะ ไอบอกว่าอันนี้เขาเรียกว่ามันฝรั่ง เพราะว่าฝรั่งกินอะนะพี่น้องคนไทยจะไม่ชอบ
So I can say that ฝรั่ง like มันฝรั่ง
<laughs> ฝรั่งชอบ like เอชอบ
ชอบ
มันฝรั่ง ฝรั่งชอบกิน กิน is manger เอกิน กิน ฝรั่งชอบ ชอบเอ j'aime j'adore comme ça in et dans la maison le voit ça.
Non, il n'y a personne.
Oh d'accord.
Ils sont partis.
Oui.
Ils restent pas longtemps, hein.
Oui. Non, non, non. Oh, visiter
Non, il n'y a personne.
le Fini?
Fini.
They close the maison?
Hmm?
Oh, they will come back. กุ้ง and มันฝรั่ง อร่อย
อร่อย
อร่อยมาก เพราะอย่างเรากินง่าย I say you are too easy for the food for me. อ้ายเบิ่งคือกินง่ายแต่อ้ายกินยากเด้อพี่น้อง ถ้าอันใดที่อ้ายบ่อยากกินอีหลีอ้ายก็บ่กินเด้แต่พ่อใหญ่นี่เฮ็ดหยังให้กินก็กินอ้ายนี่ คือแบบว่าถ้าสมมุติว่ามีสเต็กแบบนี้อ้ายบ่อยากกินก็คือบ่กิน มีพิซซ่าก็มีพาสต้าบ่อยากกินก็คือบ่อยากกินแหมอาจจะกินในสิ่งที่ตัวเองชอบ แต่พ่อใหญ่คือเฮ็ดหยังให้เรากินก็กินคือพี่น้องเห็นนั่นแหละเรากินง่ายในแบบของเรา แต่เพียงแค่ว่า แต่ก่อนเนี่ยอาหารไทยเราบ่ค่อยกินพี่น้องเดี๋ยวนี้เรากินแหน่จักหน่อย แต่ก่อนเราบ่กินเลย เรากินไปแค่ข้าวผัด ทุกคนได้ข้าวผัด ข้าวผัด
Non.
ทุกคนได้ fried rice ข้าว ข้าวผัด ข้าว et du riz en Thaïlande s'appelle ข้าว stir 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 et ผัด Après.
Après le bon repas de crevettes
Oui.
avec les pommes de terre, les Falangues, ils ont un dessert et un petit café.
C'est quoi? Tiramisu? Tiramisu, ça?
Tiramisu,
Oui.
Italien.
Italien, oui. Avec petit, petit café.
This was made Petit café, espresso.
Espresso.
Italien aussi.
Deuxième? Non.
Deux, troisième.
Ouais, voilà. C'est bien.
Troisième.
Troisième, oh, d'accord.
Oui, mais petit.
Petit, oui.
Toi, tu prends un grand. Jeune.
Superstar.
Ah, superstar.
Oui.
My God. I wish I could be a superstar.
Yes, you are, but I am cannot believe you are 82 เนาะพี่น้องเนาะบ่น่าเชื่อแต่พี่น้องพ่อใหญ่82 ปีเราเบิ่งบ่คือนะถ้าเราบ่สบายดีนี่ ร่างกายเราฟิตนี่ หน้าตาเราบ่ได้คือ 82เด้อพ่อใหญ่ย่ออีกสักก่อนใช่บ่ที่เรามีสื่อนะฝรั่งชอบบ่ฝรั่งชอบ ฝรั่งเอมไหมโอเคเนาะพี่น้องนั่นไปอีหลีแล้วบัดนี้ไปแล้ว
Before you could find tiramisu only in Italy,
Oui.
now everywhere.